นี่ฮะ บักกุเตหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมพามากินบักกุเตนะครับที่ร้านมณเฑียร2ร้านนี้ไม่ธรรมดาเปิดมานานมากเหมือนกันนะครับโอ้โห น่ากินนะมีชามไม่ใหญ่มากนะกินคนเดียวหมดนะครับถ้วยละ100 บาทนะครับ ร้านนี้จะกลิ่นจะเน้นสมุนไพรนะครับ ผมว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบเยอะนะ ดูดีสมุนไพรแน่นมากเลยอ่ะ นี่ข้าวเปล่านะบักกุเตฮะโอ้โห เฮ้ยอร่อย ใครมีร้านบักกุเตอร่อยๆในสุราษฎร์นะครับคอมเมนต์มาบอกกันบ้างครับเดี๋ยวจะได้ไปลองครับผมเนี่ยฮะโอ้ย ตำด้วยข้าวสวยร้อนๆร้านมณเฑียร2นะครับอยู่ซอยสำเพ็งนะตลาดใหม่15นะครับ